นี่นะคนสุดท้ายของเรานะครับของตัวของ senolive ของเรา senolive ของเรานะ thina borboleta นะครับผมตรงนี้นะ ดูเป็นอารมณ์แบบเป็นโอโจซามะแบบตัวเล็กตัวน้อยน่ารักน่ารักใช่ไหมแล้วก็แบบจะเรียกว่าดูเป็นกาคีมากเลยนะตรงนี้นะครับผมน่ามาแบบ <coughs> หน้าดีดเหม่งหน้าอะไรตรงนี้นะครับผมนะนั่นแหละฮะน้องเล็กแห่งตระกูลเก่าแก่ที่ได้รับการเลี้ยงดูมาจากคุณหญิงย่าเป็นอย่างดีอ๋อนี่นะภายนอกดูเป็นเต้าน้องแสนน่ารักนะครับผมแต่หากได้จับปืนเมื่อไหร่จิตวิญญาณเกมเมอร์อันแสนป่าเถื่อนจะเข้าครอบงำทันที อันนี้เป็นสายเกมเมอร์ใช่ไหมครับผมนะนี่นะก่อนที่คุณย่าเสียได้กล่าวกับเธอไว้ว่าจงก้าวไปบนวิถีแห่ง e-sport และครอบครองแชมป์โลกให้ได้เอาเว้ยความฝันสูงนะน้องนี้นะน้องทีน่าเราเดี๋ยวเรามาลองติดตามกันว่าจะเป็นยังไงละกันนะตรงนี้นะครับผมนะตัวของ thina borboleta นะครับนะตรงนี้นะเดี๋ยวลองดูกันนะตรงนี้นะครับ Gothic Demon eSport โอ้เขาเป็นแบบ demon ด้วยเหรอครับเนี่ยเป็นปีศาจเหรอเพราะว่าน้องแบบมีแบบเป็นตรงนี้เหมือนกับหน่อไม้นะใช่ไหมแต่จริงๆเป็นปีศาจเนาะใช่ไหม
เออ โอ้โห
อ๋อแสบตาแสบตา
คือว่า แฟดอะค่ะ แฟดจากกล้องอะค่ะ คือ เบาให้หนูหน่อยได้ไหมคะเพราะหนูแสบตามากเลย
เอ๊ะ
ขอบคุณค่ะ <coughs> สวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนที่มาในงานแถลงการของหนูในครั้งนี้ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ เดมี่เดมี่เดมอนตินาเด สวัสดีค่ะ thina borboleta ค่ะ อายุ 14 ปีเกิดวันที่ 14 มีนาคมค่ะ แล้วก็หนูก็สามารถอู้กำเมืองได้ตัวเนอะ
โอเค อ๋อ อันนี้คือแบบจะเป็นแบบดูแบบกาคีมากเลยนะใช่ไหมละ14ครับผมนะอ๋อ <laughs> เนี่ยหลายคนจะโฟกัสที่ตรงนี้มากกว่าถูกไหมล่ะครับผมนะอู้กำเมืองได้นะ ไออะไรนะที่บอกที่ด่าว่าแบบแม่มึงตายอ่ะไอภาษาเหนือปอกินอย่างไรวะใช่ไหม <laughs> รู้สึกนะเดี๋ยวน้องด่าให้นะเขาไอพวกโรคจิตพวกนี้เนี่ยไปแบบจะเรียกว่าไปแบบก็ลอกก็ติกน้องเขาเยอะเนี่ยนะเดี๋ยวน้องแบบปอกินอย่างใส่นะผมนะแย่เลยนะถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ อันตรายมากเลยจะเป็น14นะครับผมนะตรงนี้นะนั่นแหละน้องแต่น้องดูแบบกาคีดีนะแบบเวลาพากน้องก็คือแบบว่ามีความนี่ด้วยนะ <laughs> มีความแบบโลลีแบบใช่ไหมอ่ะ นั่นแหละ
ถึงแม้ว่ามันจะ ปะแลดไปกลาง
ปลาแรดไปกลาง <laughs> โอเค
แต่ว่าก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณหญิงย่าพวกท่านน่ะ
นี่นะ น่าจะไปออกรายการกันตัวมาเป็นแบบ
อู้กับมือได้คล่องเลยล่ะค่ะ
คือแบบแม่แขกเรานะครับแม่แขกคำปากาของ
แต่มีหนูคนเดียวที่
Voice นะ
ปะแลด
ปลาแรด
<laughs> หนูมีงานอดิเรกเป็นเล่นกีตาร์ร้องเพลง
ว้าว
ทำ motion graphic
let's go นี่นะ
แล้วก็สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือการเล่น
เล่นเกม
เกมค่ะ
let's go นั่นแหละครับผมนี่นะ
มีข่าววงในบอกว่าคุณหนูทีน่ากำลังจะเข้าสู่วงการ e-sport ทำไมถึงสนใจในด้านนี้คะ
พากเองเล่นเองด้วยนะตรงนี้นะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ต้องเกริ่นก่อนเลยว่า
เขาจะมาเป็นแบบแนวแถลงข่าวนะอันนี้นะแต่น่ารักดีนะ
เริ่มเดิมทีนั้นก็มาจากคุณหญิงย่าของหนูนั่นเองคุณหญิงย่าของหนูน่ะ
นั่นแหละ
เคยกล่าวกับหนูไว้ว่า
ทีน่าเอ๋ย จงก้าวเป็นวิถีแห่ง e-sport และครอบครองแชมป์โลก
นี่เป็นไงฮะ เล่นเองจัดเองนะตรงนี้นะแต่น่ารักดีนะครับผมน้องทีน่าเราเนี่ย
ก็อย่างที่หนูเคยบอกไปว่าหนูเป็นคนที่
เฮ้ยผมว่าแบบกลุ่มนี้ใช้ได้เลยนะกลุ่มเซโนไลฟ์เนี่ยเซโนนะครับผมไปอ่านเซโนไลฟ์อีกแล้วเออ
ชอบเล่นเกมมาก แต่ ทางคุณพ่อคุณแม่ท่านเขาไม่ค่อยจะ
กลุ่มเซ โนไลฟ์นี่คือแบบแต่ละคนเอกลักษณ์แบบ
ปลื้มเท่าไหร่
character เขาดีมากเลยนะตรงเนี้ยนะฮะ
หนูก็รู้สึก เสียใจมาก
ใช้ได้เลยนะเนี่ย
แต่ว่าก็มี
เออ
คุณหญิงย่านี่แหละค่ะที่มาให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนหนูอยู่เสมอ
มาให้กำลังใจด้วยกา นี่นะ
ทำให้ หนู
โมชิโมชิเคซัสเดสกา
ตั้งใจที่จะ อาจเดินตามความฝันแล้วก็
<laughs> น้องดูคาบุโตะมาใช่ไหมฮะเออวิวคาบุโตะนะฮะ
อยากจะเติบโตในวงการนี้ค่ะ
จากนี้ไปพวกเราจะติดตามข่าวสารของคุณหนูทีน่าได้จากช่องทางไหนบ้างคะ
นี่นะเออแต่ชอบตรงที่แบบเล่นเองพากย์เองนะตรงนี้นะ
ตอนนี้ หนูได้เข้าไปอยู่กับทางเซโนไลฟ์แล้วก็จะมีการเดบิวต์ในวันเสาร์ที่
เซโนไลฟ์นะตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ
14 พฤษภาคมเวลา1
น่ารักมากเลยอ่ะ
ทุ่มตรงที่ช่อง
นะครับ
thina borboleta Channel
ทุกๆคนแบบต้องยอมรับจริงๆว่าแบบคือ
อย่าลืม มาดูหนูกันเยอะๆนะคะ
เป็นแบบถือว่าเป็นกลุ่ม VTuber ที่แบบมีเอกลักษณ์ที่ดีมากเลยนะตรงนี้นะฮะ thina borboleta นะครับผมโอเค คือแบบคอนเทนต์น้องนี่คือจะเป็นแนวเล่นเกมแบบเยอะใช่ไหมครับตรงนี้นะนี่นะกำเนิดปีศาจม่วงนะครับมีเป็น free talk ด้วยเลยด้วยใช่ไหมล่ะครับผมแต่ละคนนี้ไลฟ์ free talk เยอะเนาะเห็นอย่างเงี้ยนะครับผมใช่ไหม Dinner Time นี่ไงอันนี้เขาจะเป็นไลฟ์ที่เขาไลฟ์ด้วยกันนะตรงนี้นะครับผม3คนใช่ไหมเฮ้ยนายคนนั้นน่ะ ทำไมฮะ
โอ้ย โอ้ไม่ かわいいね。
君の虜になってし
Copyright strike ครับผม <laughs> เพลงแบบคิมิโนโตะขึ้นปุ๊บ copyright strike ผมเปิดได้ไม่หมดนะครับผมน่ารักดีไม่มีอะไรครับผมตรงนี้ทำไมกูยิ้มแล้วกูผิดเหรอเดี๋ยวนี้เออ ไอ้เหี้ยนั่งดู VTuber แล้วนั่งยิ้มแล้วถือว่าผิดเหรอครับเดี๋ยวนี้อะไรวะเออลำบากเนาะชีวิตใช้ผมมานั่งส่องวีทำไมถ้างั้นถ้าเกิดว่าผมนั่งดูวีแล้วผมไม่ยิ้มเนี่ย น่ารักดีครับผมนะตรงนี้นะ คือคล้ายๆกับเป็นแบบเป็น YouTube Short อะไรตรงนี้ถูกไหมแล้วครับผมนะใช่ไหมฮะ โอ้มี tutorial ด้วยวิธีหาเพื่อนต่างชาติ โอเค โอ้นี่นะครับผมเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยแป๊บนึงนะน่าสนใจนะเนี่ยนะตรงนี้ครับผมมีการอะไรเนี่ยส่งวิญญาณไปต่าง <laughs> เว้ย what เดี๋ยวก่อนนะ โอเค <laughs> คือคล้ายๆกับตัวมันเป็นในนั้นน่ะไอหน้าจอ DVD อะตรงเนี้ยเนี่ยเออ ที่แบบหน้าจอ DVD ก็คือแบบมันจะมีเป็นในเวลาแบบจะเรียกว่าแบบมันโหลดแผ่นนะเออ ก็จะมีแบบเด้งดึงตรงนี้ไปมาเห็นไหมครับผมนะตรงนี้นะอันนี้เขาก็ลองแบบศึกษาแบบเป็นอนิเมะต่างโลกหรือว่าไงครับเนี่ย
มีความสุขกับฝันวันนี้มากเลย เนาะนีน่าบูโบเลต้า
อ๋อแล้วน้องเขาเป็นโมเดลแบบเนี่ยฮะรอบนี้
วันนี้จะเริ่มถ่ายรถเป็นวันแรก มีความฝัน
<coughs> เป็นโมเดลแบบสแลมน่ารักน่ารักนะครับผมนั่นแหละเออ
อยากจะเป็น pro player อีสปอร์ต
DVD player ครับผมนะใช่
ตอนนี้หนูต้องไปเรียนแล้วก็
ที่เป็นแบบไอ้นี่ไงที่เป็นมี DVD player ที่แบบว่ามันแบบโลโก้มันแบบเด้งตรงขอบจอไปเรื่อยๆอ่ะ
ทำความฝันของหนูให้เป็นความจริง ละ
แป๊บนึงนะมันจะดูแก่ไปปะวะ
แล้วหนูมา
มันก็ไม่แก่มากนะไอตัวมันเป็นไอตัวแบบ DVD โลโก้ตัวนั้นน่ะนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคือมันไม่ได้แก่นะครับผมบอกไว้ก่อนนะเออมันฟังดูเหมือนมันแก่เว้ยแต่ว่ามันไม่แก่มากนะเนี่ย DVD โลโก้ Hit Corner เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ย Bouncing DVD โลโก้เนี่ย เออมันประมาณนี้ครับผมเนี่ยประมาณนี้แหละที่แบบว่าตัวมาเป็น loading ของน้องที่นาเมื่อกี้เขาแบบ reference มานะครับผมนะใช่ไหมทันอยู่ใช่ไหมล่ะเออนะครับผมนึกว่าแบบบางคนไม่ทันไงเนี่ยตรงเนี้ย ไม่แก่ไม่แก่ไม่แก่มากไอ้ DVD โลโก้เนี่ยไม่แก่มาก
หนูไปแปรงฟันก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าอีกสักประมาณแบบอีกสัก 4-5 ปีนี้น่าจะเริ่มแก่แล้วผมคิดว่างั้นนะ
มายอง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 
<laughs> นั่นแหละครับผมนะเออ
ตอนนี้ก็เตรียมตัวเสร็จแล้วเอาล่ะเราไปเรียนกันเถอะนะ
ไว้นะ
ได้เวลาไปเรียนกับคุณครู
แต่เสียงน้องน่ารักมากเลยนะเนี่ยนะ
เลดี้แม็กแล้วนะ ไปกันเถอะ แม่มันอากาศดีจริงๆเลยนะ ไปโรงเรียนกันเถอะ
เอางี้เลยเหรอ
ไปโรงเรียน
เชี่ย
ปู่เล่นเกมนะ FPS
เอาอย่างนี้เลยเหรอ What the fuck is going on? อุ้ยแต่หน้าแบบอุ้ยแต่ตัวพรีวิวเปิดอะไรเขาดีอยู่นะเนี่ยเอาจริงแล้ววะ
หนูบอกแล้วว่ามันไม่เหมือนไง
เฮ้ยน่ารักนะเนี่ยเออ
อะไรเนี่ย ทุกคน
ก็คือประมาณว่าเหมือนกับเขาก็ฝันอยู่คืออันนี้จะเป็นวิดีโอเปิดไลฟ์ถูกไหมล่ะเป็นวิดีโอเปิดไลฟ์ตอนแรกอะแล้วทีนี้ก็คือเหมือนกับประมาณว่าเนี่ยพอน้องออกไปข้างนอกปุ๊บน้องก็โดนรถชนแล้วก็กลายมาเป็นอย่างเงี้ยกลายมาเป็นสแลมไงเออเกิดมาเป็นสแลมใช่ไหมล่ะถูกไหมล่ะโดนรถแบบเออโดนรถเลดี้แม็กชนเมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ว่า เจอ
ทรัคซังง่ายๆเลยนะเมื่อกี้นะครับผมน่าอะไรเห็นว่าเออ story ดีอยู่นะน่ารักอยู่นะเห็นอย่างงี้นะครับผมนะ มันหาไม่สุดเพราะว่าแบบกูพากทับไงครับผมเออ
ทุกคนนะคะ วันที่ทุกคนนะคะ
นั่นแหละฮะ
ยินดีที่ได้
มันมาแบบจะเรียกว่าเราไม่ได้ดูไลฟ์ต่อเนื่องไงครับผมนะ
ไทม์ญี่ปุ่นมักไม่ค่อยมีคนเย 2563
ฮะใคร donate ให้น้องอะไรอย่างนั้นวะนะแป๊บนึงนะเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะต่างโลกมันต้องคนสบะอนิเมะสายกาวในต่างโลก
วี
ใครไปคอมเมนต์แนะนำน้องอะไรอย่างนั้นวะน่ะ
สวัสดีคุณพงษ์นะคะ
เอ
สวัสดีค่ะ
อ
สวัสดีคุณพงษ์คุณพงษ์สวัสดีค่ะ ร้านน้อยที่นามาแล้ว
โอ้ my god นี่นะ
อ๋อ
โอเค
เดียวอ๋อ ไม่หนูอ่ะหนูนั่งฟังชีวิตพูดอ่ะชีวิตพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใครไปแกล้งน้องเออ เนี่ยนะ แต่มันมีเยอะนี่ใช่ไหมแป๊บนึงนะเดี๋ยวขออนุญาตพูดเรื่องนี้หน่อยเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่มันซีเรียสนิดนึงก็คือว่า
ชีวิตเป็นอะไรก็
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่แบบว่ามันมีเนี่ยฮะ มันมีตัวแบบเป็นพวกนี้เยอะก็คือว่าเป็นตัวแบบ donation แล้วก็แบบในปัจจุบันเนี่ย คือแบบเป็นพวกที่แบบว่าชอบแบบจะเรียกว่าไงดีอะชอบ donate แบบให้เหมือนกับแบบ VTuber เขาโดนแบบแบนเล่นนะเออ ที่มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่มันจะมีเหมือนกับเป็นบอท YouTube อ่ะแล้วก็เป็นพวกโรคจิตอ่ะที่แบบว่าตั้งชื่อ donate แบบที่มันแบบ คือที่มันแบบเป็นการลวนลามที่มันเป็นเซ็กฮารานะฮะ donate ในภาษาที่หยาบคายอ่ะแล้วพอ YouTube แบบมันบอทมันระบบตรวจสอบมันมาเจอตรงนั้นปุ๊บอะก็คือแบบแบนตัวมาเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมแบนตัว VTuber คนนั้นๆอ่ะเพราะว่าแบบหาว่าเหมือนกับเป็นการแบบจะเรียกว่าไงเนี่ยเปิดช่องให้แบบมันมีแบบเป็นพวกแบบอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วก็แบบเป็นแบบไลฟ์ที่ไม่มีความเหมาะสมในด้านเนื้อหาอะไรเงี้ยถูกปะล่ะครับผมนะใช่ไหมอ่ะ มันมีช่วงหนึ่งช่วงใหญ่ๆเลยครับผมที่แบบว่าเป็นช่วงที่แบบว่าคือมีแบบพวกนี้เยอะมากอ่ะไอ้พวกไลฟ์แบบไอ้เนี้ยนะถูกปะล่ะ คือแบบเป็นพวก donate เข้ามาแล้วก็เนี้ยนะ มาแกล้งมาอะไรกันนะครับพวกนั้นน่าเกลียดจริงใช่ไหมล่ะ และ YouTube ก็แบบบ้าๆบอๆด้วยนะตอนนั้นระบบมันก็ไม่ได้ดีมากอ่ะถ้าพูดตามตรงนะครับผมระบบแบบห่วยแตกชิบหายเอางี้ละกันนะครับผม ช่วงภาพไอคอน18บวกทำช่องโดนแบนด้วยใช่ไหมล่ะครับผมนะนั่นแหละมันมีพวกแบบนี้เยอะจนกลายไปว่ามีวีหลายๆช่องอ่ะที่เขาต้องแบบปิดเป็นในนี้ไปเลยอ่ะปิดเป็นตัวแบบช่องคอมเมนต์ไปเลยอ่ะเพราะว่าต้องการที่จะการในพวกนี้มาถูกปะล่ะ อีพวกที่แบบว่ามาแบบ donate แล้วก็มาแบบทำให้ช่องเขาแบบมีแบบเป็น explicit content ก็คือเป็นคอนเทนต์ที่มันแบบเป็นการแบบ จะเรียกว่าไม่เหมาะสมอ่ะเอางี้แล้วกันคอนเทนต์18บวกซึ่งบางทีแบบหลายๆคนเขาไม่ได้ตั้งใจไงแต่ว่าแบบคือ YouTube มันไม่มีระบบตรวจสอบที่ดีแล้วแบบพอโดนพวกบอทพวกอะไรพวกนี้แกล้งปุ๊บก็เลยกลายเป็นว่ามันก็โดนหางเลขมาด้วยแล้วก็แบบทีนี้ก็เลยมั่วเข้าไปใหญ่เลยอ่ะพอเข้าใจใช่ปะ นั่นแหละครับผมนะ ขออนุญาตแบบเป็น afterword ตรงนี้อีกนิดนึงละกันนะครับผมกับตัวมาเป็นนี่นะฮะกับ senolive ละกันนะครับผมขออภัยด้วยนะวันนี้ผมอ่านชื่อตัวมาเป็นแบบจะเรียกว่า senolive ผิดหลายรอบมากนะครับหวังว่า senolive ก็จะไม่โกรธผมนะ นั่นหลายๆคนนะครับผมก็กด subscribe ทุกๆคนแล้วนะตรงนี้นะฮะ นั่นแหละ ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าสนใจหรือยังไรก็สามารถลองไปติดตามดูกันได้นะตรงนี้นะกระตัวมา senolive นะครับผมนี่นะผมอาจจะไม่ได้ดูที่หน้าเยอะนะครับผมเพราะส่วนหนึ่งก็คือว่า เวลากระชั้นชิดแล้วผมแบบเผื่อเวลาแบบแย่เองนะตรงนี้ไม่ใช่ความผิดที่นาเลยนะครับผมเป็นความผิดผมเองประมาณนั้นครับผมก็เดี๋ยวอนาคตถ้าเกิดว่าแบบมีใครที่แบบอยากจะให้ผม cover เป็น VTuber คนไหนนะครับผมอยากจะแบบลองไปติดตามยังไงก็ลองบอกกล่าวเข้ามาได้นะครับผมอาจจะแบบพูดตรงๆแล้วกันว่าแบบอาจจะไม่ได้มีโอกาสในการลงละเอียดลึกในหลายๆครั้งนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าเราก็คือแบบจะเรียกว่าไงเนี่ยคือเราไม่ได้ติดตามมาก่อนหน้านั้นด้วยไงเราก็เพิ่งมารู้จักในวันนี้วันเดียวเลยเราก็จะแบบอาจจะดูแค่ผิวเผินอยู่นะครับถึงแม้ว่าหลายๆคนผมอาจจะแบบไม่ได้แบบว่า cover เยอะไม่ได้แบบพูดถึงเยอะในวันนี้แต่ก็อย่าน้อยใจไปนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือต้องขอเวลาในการทำความรู้จักกันก่อนขอเวลาในการที่แบบว่าจะได้มีโอกาสในการดูไลฟ์ก่อนหรือยังไงละกันถึงเวลานั้น อาจจะสามารถคอมเมนต์ได้เยอะกว่านี้หรืออาจจะสามารถที่จะแบบทำความรู้จักกันได้มากกว่านี้นะครับผมนะเผื่อว่าในอนาคตเนี่ยก็คือแบบเราจะมาทำความรู้จักเพิ่มเติมด้วยกันหรือยังไงละกันนะตรงนี้นะก็ต่อมาเป็น VTuber หลายๆคนละกันนะครับผมนะเพราะว่าต้องยอมรับจริงๆว่าแบบ VTuber มีจำนวนที่เยอะนะครับในปัจจุบันจะให้ผมแบบโฟกัสไปที่ทุกคนก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าช่องเราก็ไม่ได้เป็นช่องที่แบบว่าทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ VTuber อย่างเดียวต้องเข้าใจด้วยนะครับเรามีคอนเทนต์ที่แบบค่อนข้างที่จะหลากหลายมากเอางี้ละกันนะครับผมนะ various นะครับผมคอนเทนต์ที่หลากหลาย ปะปนกันไปละกันนะตรงนี้นะครับผมใครที่สนใจก็ลองไปดูกันกับตัวมาเป็น senolive นะครับไม่ใช่ senolive นะครับผมจะไปอ่านเซโนริต้าอะไรพวกนี้นะฮะแล้วแบบจะไปอ่านชื่อเขาผิดนะครับเดี๋ยวโดนเขาฟ้องเอานะเนี่ย <laughs> อ่านชื่อแบบตัวออกมาเป็นเอเจนซี่เขาผิดผิดถูกๆนะตรงนี้นะครับผมนั่นแหละฮะอ่ะประมาณนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มาติดตามรับชมบรรยากาศนะครับผมนะ thank you มากนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามกันด้วยนะครับกับตัวออกมาเป็น3คนนะครับผมตัวของ Lady Mac นะครับตัวของ Aster แล้วก็ตัวของ Tina ด้วยบอกแล้วว่าไม่ได้มีสปอนเซอร์ฉะนั้นแล้วนะครับผม ผมไม่ได้อะไรทั้งนั้น นอกจากได้ความสุขแล้วก็แบบจะเรียกว่าได้ความน่ารักมาเติมเต็มในชีวิตละกันนะฮะนั่นคือ <laughs> สิ่งที่ผมได้อย่างเดียวในวันนี้นะครับกับตัวของ senolive นะครับผมเราไปติดตามได้ถือว่าเป็นกลุ่ม VTuber ที่ก็ เอาจริงๆในมุมมองของคนที่ไม่ได้ดูวีเยอะเนี่ยอาจจะแบบเป็นความรู้สึกที่แบบมันดูแบบจะเรียกว่าแบบสุดยอดมากดูเติมเต็มมากถูกไหมล่ะครับเพราะเรารู้สึกว่าแบบโอ้เนี่ยคือแบบกลุ่มนี้ดูแบบมีความแตกต่างดีดูแบบมีความแบบจะเรียกว่าเอกลักษณ์ที่ถือว่าใช้ได้แล้วเรารู้สึกว่าแบบเนี่ยก็คือถือว่าเป็นกลุ่มที่นานๆทีเราจะได้เห็นเป็นคอนเทนต์ที่มีความแปลกใหม่แบบนี้ไงพอเข้าใจใช่ไหมในขณะที่แบบคนที่ดูมาเยอะอาจจะรู้สึกแบบไม่ได้อย่างนั้นเหมือนกับผมไม่ได้ตื่นเต้นมากอะไรเงี้ยเนาะประมาณนั้นนะจบไลฟ์พอดีครับเป็นไลฟ์สั้นๆครับเราไม่ได้
ช่วงนี้ไม่ได้ตามวีเลยรู้จักจริง ๆก็วียุคเก่าอะมั้ง
cover อะไรเยอะนะครับเรา cover แค่ตัวมาเป็น senolive เป็นกลุ่มเดียวเท่านั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอนาคตมีใครอยากให้ผม cover กลุ่มไหนกลุ่มอื่นอย่างไรก็ลองไอ้นี่มาได้นะครับลองเสนอความเห็นหรือว่าส่งความเห็นมาได้นะตรงนี้ละกันนะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าสมมติอยากจะให้ผมแบบ cover กลุ่มอื่นๆอะไรอย่างงี้ก็ลองดูเดี๋ยวผมจะลองกลับไปคิดดูละกันนะครับผมนะต้องขอดูก่อนดู survey ดูก่อนเพราะถ้าเกิดว่าไปส่งมั่วๆบางทีเดี๋ยวแบบเขาเรียกว่าพูดอะไรผิดๆถูกๆเดี๋ยวมีปัญหาใช่ไหมล่ะครับผมนะเราก็ไม่อยากจะให้แบบเกิดเป็นไอ้นี้ขึ้นด้วยนะไม่อยากจะให้เกิดเป็นปัญหาขึ้นด้วยอะไรด้วยนะตรงนี้นะถูกไหมล่ะครับผมนะใช่ไหมนั่นแหละฮะอ่ะ